สวัสดีค่ะ พบกันกับร้าน Lion Bike นะคะ วันนี้ทางร้านจะพามาดูรุ่น Big XT หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ตัวใหม่นะคะ รุ่น Big XT มอเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนสเปคมาใหม่นะคะ เป็นแบตเตอรี่ขนาด หกสิบ โวลต์นะคะ สี่สิบห้า แอมป์นะคะ เราเปลี่ยนยางให้เป็นไซส์ที่หนากว่าเดิมนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ระบบดิสเบรกเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสี่ล้อนะคะ ตัวรถนะคะ บังคับด้วยพวงมาลัยแบบนี้นะคะ ระบบจะเป็นคันเร่งเท้านะคะ แล้วก็เบรกเท้านะคะ เบรกมือนะคะ เราจะเปลี่ยนจากที่ดึงด้านบนนะคะ มาเป็นอยู่ที่เท้าแทนนะคะ ใช้เหยียบตัวนี้แทนนะคะ เบรกเบรกมือสำหรับจอดนะคะ เวลาเราจะปลดล็อกเบรกมือนะคะ ให้กดไปที่เบรกนะคะ ย้ำไปหนึ่งทีนะคะ เบรกมือก็จะปลดล็อกให้เรานะคะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับลำโพงคู่นะคะ มีวิทยุนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลำโพงเสียงเพราะนะคะ
S N U.
อ่าสำหรับรถกอล์ฟรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับที่นั่งหกที่นั่งนะคะ ด้านหน้าสองนะคะ ตรงกลางสองนะคะ ด้านหลังอีกสองนะคะ เบาะกว้างนั่งสบายมากนะคะ ด้านข้างแถบหลังคานะคะ เราติดที่จับมาให้ทั้งหมดหกตัวนะคะ รอบคันเลยค่ะ เบลนะคะ มีมาให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ ใต้เบาะคนขับนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ใช้กุญแจไขนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา จะมีช่องเก็บของนะคะ เก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้า เบาะที่นั่งตรงกลางนะคะ จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นะคะ มีเบรกเกอร์ติดตั้งมาให้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราสามารถสับเบรกเกอร์ไว้ได้นะคะ ขนาดแบตนี้นะคะ จะเป็นลูกละ สิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์นะคะ เบาะหลังสุดก็สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ ใช้กุญแจไขด้านล่างนี้นะคะ เปิดเบาะขึ้นมานะคะ เก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยค่ะ คอนโซลหน้าของตัวรถนะคะ มีเกียร์ slow ติดตั้งมาให้นะคะสำหรับขึ้นสะพานสูงชันหรือภูเขานะคะ เวลาใช้งานนะคะ ให้กดดันลงนะคะ เวลาจะปลดการใช้งานอย่าลืมดันสลักขึ้นและปลดขึ้นนะคะ แตรรถนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีสองระบบนะคะ มีระบบแมนนวลนะคะ แบบนี้ดันขึ้นนะคะ กับระบบออโต้นะคะ ให้ดันลงแบบนี้ค่ะ ก้านนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ มีเกียร์นะคะ เดินหน้านะคะ ตัว D ถอยหลังตัว R พร้อมเสียงแจ้งเตือนนะคะ ปรับระดับความเร็วได้สามระดับนะคะ H จะปล่อยกระแสไฟให้เราแรงสุดนะคะ ตัว M จะปล่อยกระแสไฟให้ปานกลางนะคะ ตัว L จะปล่อยกระแสไฟให้เราช้าสุดค่ะ ที่การใช้งานตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าบิดกุญแจหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ หน้าจอจะแสดงผลขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมดูนะคะ ว่าเราปลดเบรก อ่ามือออกหรือยังนะคะ ให้เรากดเหยียบเบรกไปหนึ่งทีนะคะปึ๊บเพื่อปลดเบรกมือแบบนี้นะคะ คันเร่งเราก็ค่อยๆเหยียบได้เลยนะคะ พร้อมเดินหน้าถอยหลัง ตัว D เดินหน้าตัว R ถอยหลังแบบนี้นะคะ ไฟหน้าขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันดีกว่านะคะ